ในวันนี้เราอยู่กับทุกคนในเกม Identity V กับโปรเจกต์ Persona ไฟว์ พร้อม skin ของแดนเซอร์สาว แอน ทาคามากิ โอเคค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NekoBoom กันด้วยนะคะ และวันนี้ก็ถึงคิวของแดนเซอร์กับ skin แอน ทาคามิกินะคะ อันนี้ขอบอกตรงๆนะคะว่าเบนใช้เวลาในการทำคลิปรีวิว skin นานมากๆนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเบนเล่นแดนเซอร์น้อย และก็ไม่ค่อยได้เล่นมากเท่าไหร่นะคะ skill การเล่นก็จะค่อนข้างบงในหลายๆอย่างนะคะ ก็ขออภัยสำหรับใครที่เป็น main แดนเซอร์ด้วยนะคะ และในส่วนของ skin แดนเซอร์นะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่ร่างเดียว phase เดียวนะคะ ก็คือชุดนักเรียนนะ เพราะว่าในตอนที่ได้มาไม่ได้มีแต้มหัวใจมากพอที่จะเอามาทำร่าง Awaken นะคะ ก็เลยมีร่างต้นแค่ร่างเดียวนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมประสบการณ์ ทุลักทุเล gaming ได้เลยจ้ะ เสร็จพอดี เล่นเลยละกัน เฮ้ย เอ้า มือลั่น ไปเพื่อน นั่นแหละ มันยังช้าอยู่ มันยังช้าอยู่ เอาละ สวย มันพังไปกล่องนึง ไม่ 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 มานี่ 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 ฮะ เอ๊ะ ทำไมเกมเป็นอย่างนี้ไปได้เนี่ย เอางี้เราจะไปปั่นนะ โอเค เขาไปเอากายกรรมต่อนะ เพราะกายกรรมนั่งทีเดียวก็จะตายแล้ว โอ้ยแม่งเอ้ย เดี๋ยวมันล็อกเครื่อง จะล็อกป่ะ มันจะล็อกป่ะ โอเค ขอยังชั่วหน่อย อีกเครื่องนึง เอาสักที่ ไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนเลย เสียงหัวใจ หรือว่า อีป้ากำลังบันทึกการกระทำของเรา เลือกไม่ถูกเลยนะ กล่องเดียวกันดีกว่ารู้สึกไม่ไว้ใจเลย นั่นไงว่าแล้วไป พับก่อน โอ้ตายแล้ว ตั้งใจถอดรหัสเธอขอร้อง มันไล่เราแล้ว ป้าเขาไล่เราอยู่ อุ๊ย โอ้ปิงชิปชิปแล้วปิงปิงจ้าปิง โอ้ยังทันอยู่ ยังทันอยู่ไม่น่าเชื่อ ยังทันอยู่ไม่น่าเชื่อ ไม่ทันแล้วมั้ง มันหาจังหวะวางกล่องไม่ได้ ใครก็ได้มาช่วยกูที แถวนี้ไม้ก็เยอะอยู่แหละ จะใช้ยังไงให้คุ้มดี พับไม้ให้หน่อย อ้าว พับไม้ให้หน่อย โอ้โหวายไปแล้ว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  โอ๊ยตายห่าเปิดเปิดให้หน่อย เข้าเร็ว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  โอ้ยงานงอกแล้ว เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง เปิดแล้วเหรอ มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วเข้าอาณาเขตกูแล้วมึงเสร็จกู โอ้ย ไอ้บ้า มีตัวทองเหรอ กายกรรมระวัง ก็ใช้ว่ามันเร็วไปหน่อยนะ แต่ก็ต้องช่วยแล้วล่ะ ไป คิวไหม เธอ โอเค อย่ามาร์กมาทางนี้ อย่ามาร์กมาทางนี้ อุ้ย แย่แล้ว โอ้โห ง้างตี โคตรน่ากลัวเลย อย่า ว่ายว่ายว่าย อ้าว จะเป็นศพรายต่อไปสินะ อือหือ ลอดใต้แขนก็มา โคตรผิว หน้าต่าง ฉันยังรอด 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 ไม่รอดแล้ว อ่ะไปแล้วไปแล้ว ยา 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 โอเค สเต็ปเมื่อกี้ไม่ค่อยแนะนำให้ทำกันเท่าไหร่นะ มาแล้ว เห็นตัวแล้ว เรามาเคลียร์กันต่อ แม่งเอ้ย หลบไม่พ้น ที่กระจกกันหลบไม่ได้ อะไร ที่กระจกนี่หลบไม่ได้ เพื่อน เราต้องการคนปั่นน่ะ เราต้องการคนปั่นน่ะเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยว ฉี่ลงตอนไหน มามามา โอ๊ยตายแล้ว จะรอดไหมเนี่ย เอ้าโห รีบออกกันด้วย แม่งรีบออกกันด้วยนะ โอ้ยตายแล้วแล้วหลุมอยู่ไหนเหอะ หาหลุมไม่เจอหาหลุมไม่เจอ หลุมอยู่ไหน บ้าบอ โอ้ย อ้าว โอ้โห โอ้โหกลัวไม่ได้จุกเหรอ กลัวไม่ได้จุกเหรอ ใช่ปะ เขาเห็นเราแหละหรือเปล่า เห็นแล้ว เขาเห็นเราแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้เขาเห็นเราแล้วเลย มันไม่โดนหรอกรู้แต่ก็ไม่มีทางเลือกแล้วนะ มันไม่มีทางเลือกให้เรามากนักหรอก มีปิดหน้าต่างป่ะเธอไม่มี เฮ้ย อันตราย เปลี่ยนจุดเล่นมั่งเปลี่ยนจุดเล่นมั่ง เอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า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  อย่า โอ้ยสวยมากสวยมากๆสวยสุดๆ เออใจเย็นพี่ โอ้โห ปลาเคนบิงมาเลยอ่ะ เขาปลาเคนบิงมาเลยระวังกระชากหัว เกือบไปแล้ว กระชากหัวคือจบ กระชากหัวคือจบ อ้าว อะไรวะ พี่มาหาหนูก่อน พี่มาหาหนูก่อน เออ กลับมา พังปะ ไม่พังด้วยโคตรนิ่งโคตรนิ่ง โคตรนิ่ง ยังไงดีคะพังแล้ว เขายังอยู่นะ อุ้ยตาย อย่าดึงหัวหนูไม่ชอบ อย่าดึงหัวหนูหนูไม่ชอบนะ อุ้ยวางอะไรแบบนี้ อ้าไม่นะ มาวางอะไรแบบนี้แล้วเราเนี่ยฮะ เรามาวางอะไรแบบนี้มันใช้ได้ซะที่ไหนล่ะ หมดไอเทมแล้วนะไม่รู้จะเล่นอะไรต่อแล้วจะไปฟังกล่องแล้วปะ ไม่ไปด้วยงั้นก็จะไปเล่นตรงนั้น หนูจะไปเล่นตรงนั้นนะพี่ถ้าพี่ไม่มา ใจเย็นๆนะ อีไลดูดนกก็ได้นะ ไปละ ไปละ และหนูงกกล่องมากๆ และหนูงกกล่องมากๆด้วย จะเก็บไว้เล่นต่อ โอเค ไปไหนละ ฮู้ อยู่ไหม พี่ขามาเอาหนูไหม พี่ขามาเอาหนูต่อไหม ไปแล้วอ่ะ กล่องเดียวก็มีค่าเว้ย กล่องเดียวก็มีค่า เกิดตรงกลาง คนไม่มีกรรมจริงๆ คือจะไม่เกิดตรงกลางนะคะ <laughs> แปลว่าเรามีกรรมแหละ มันมันกี่เปอร์แล้วอ่ะ เราจะลุมเครื่องนั้นจริงๆเหรอ จริงเหรอ เฮ้ย อ้าว อ๋อ โดนฉี่ฟาด ว้าย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะเอาใคร เอา เอาคนนู้น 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 ก็ว่าฉี่ฟาดแขนอยู่ ยังไงดีล่ะชีวิต ถ้าไม่ว่าอะไรเราจะเปิดตรงนี้นะ เพิ่มระยะสักนิด มา ยังไงดี เพื่อน เราเปิดอยู่นะ มาได้นะ ตรงนี้มาได้นะ ย้ายนิดนึง มาตรงนี้ เพื่อนมาตรงนี้ได้นะ ที่มาเร็ว ที่มาเร็ว มาไหม โอเค นั่นแหละ โอ้เหมือนจะรอด แล้วฉี่ล่ะ ฉี่อยู่ไหน ไปส่องข้างนอกแล้วกันนะ ฉี่จุกอยู่ อ้าว ลุงนี้อยู่นานๆดีกว่า ลุงนี้อยู่ให้เพื่อนใช้กล่องได้ โธ่ เราก็ออกซะก่อน ขอโทษนะ